สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูป้อมอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ พบกับครูป้อมแต่งตัวแบบนี้ ใส่หมวกแบบนี้ เด็กๆจำได้ไหมว่าครูป้อมสอนวิชาอะไร ใช่แล้วค่ะ Cooking สอนวิชา Cooking ก็ต้องพาเด็กๆ มาทำขนมทำอาหาร วันนี้ครูป้อมจะให้เด็กๆ ช่วยครูป้อมทำ PIZZA ค่ะเด็กๆ แต่ PIZZA ของครูป้อมนะคะ เป็น PIZZA DIY ทำไมต้อง DIY ล่ะคะเด็กๆ เพราะว่าเราอยากจะใส่อะไรลงไปก็ได้ แต่ใส่แล้วก็ต้องมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะเด็กๆ พร้อมที่จะทำ PIZZA DIY กับครูป้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมก่อนนะคะว่า PIZZA DIY ของครูป้อมเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ ในการทำ PIZZA DIY ของครูป้อม แป้ง PIZZA ครูป้อมจะใช้เป็นขนมปังหรือว่า bread ค่ะ อย่างที่2ครูป้อมจะใช้เป็นชีสนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะปูอัดหรือว่า crepe stick sausage ไส้กรอกโบโลน่าและในส่วนของผักนะเด็กๆ วันนี้ครูป้อมจะใส่ผักด้วย เพื่อที่ครูป้อมจะได้ร่างกายแข็งแรงค่ะ tomato หรือว่ามะเขือเทศค่ะ แครอทแล้วก็ onion หรือว่าหอมใหญ่นั่นเองนะคะเด็กๆ ในส่วนของซอสนะคะ เด็กๆครูป้อมมีซอส2ประเภท ถ้าเด็กๆไม่มีซอสเหมือนของครูป้อมก็ใช้เป็น tomato sauce หรือว่าซอสมะเขือเทศอย่างเดียวก็ได้ แต่เผอิญว่าครูป้อมมีซอส PIZZA นะคะครูป้อมก็ใช้ซอส PIZZA ด้วย ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆครูป้อมก็นำขนมปังมา1แผ่นค่ะครูป้อมจะใช้ซอส PIZZA นะ ทาลงไปให้ทั่วขนมปังของเราเลย ใครจะใช้ซอสมะเขือเทศเหมือนที่ครูป้อมบอกขั้นตอนแรกก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเรามาแต่งหน้ากันค่ะ แต่ก่อนทำเด็กๆอย่าลืมนะ ที่ครูป้อมบอกทุกครั้งเราต้องล้างมือครูป้อมใส่เป็นโบโลน่าค่ะ หรือว่าใครจะมีเป็นแฮมหมูแฮมไก่ได้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วครูป้อมจะใส่ซอสเศษหรือว่าไส้กรอกลงไปค่ะ เด็กๆอยากวางตรงไหน จัดวางตามใจชอบเลย ตามด้วยปูอัด เสร็จแล้วครูป้อมจะใส่ผักด้วย ใส่มะเขือเทศ PIZZA ของเราเป็น DIY เราอยากจะใส่อะไรที่เด็กๆชอบใส่ได้หมดเลยนะคะ ใส่หัวหอม จัดวางให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ชีสกันนะคะ แต่อันนี้ครูป้อมยังไม่ใส่ เพราะว่าครูป้อมจะทำแผ่นต่อไปครูป้อมเอาวางไว้ในถาดก่อน วันนี้ครูป้อมจะใช้เป็นเตาอบ ถ้าบ้านใครไม่มีเตาอบนะเด็กๆ เด็กๆใช้หม้อทอดไร้น้ำมันได้หรือว่าไมโครเวฟก็ได้นะคะ ก่อนจะเข้าเตาอบครูป้อมใส่ชีสลงไปค่ะ ใส่มากใส่น้อยตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ ครูป้อมจะใส่ PIZZA ของเราไปในเตาอบแล้วนะ ใช้เวลา 10 นาทีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เด็กๆว่า PIZZA DIY ของครูป้อมจะเป็นยังไงบ้าง ว้าวเด็กๆ PIZZA ของครูป้อมได้แล้วค่ะ ชีสเยิ้มเลยกลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวครูป้อมจะเอาออกจากเตานะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างร้อนเด็กๆต้องระวังหรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะทำ คนเดียวเองไม่ได้ โอ้ว้าว ครูป้อมจะตัด PIZZA ออกเป็นคำๆนะคะ เด็กๆจะได้ทานเวลาทานจะได้ทานง่าย โอ้ชีสยืดเลยค่ะเด็กๆนี่เห็นไหม เด็กๆขายืดออกมาเลยค่ะชีสของครูป้อม เดี๋ยวครูป้อมจะทานคู่กับซอสมะเขือเทศนะ นี่ค่ะเด็กๆ PIZZA DIY นะคะของครูป้อมเสร็จแล้ว หอมมากเลยค่ะน่าทานมากเลยขออนุญาตชิมให้เด็กๆดูนะ
Wow.
อร่อยมากเลยค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ เด็กๆก็สามารถทำ PIZZA เองได้ เราจะหยิบจับอะไรมาใส่ที่มีอยู่ในตู้เย็นก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อใหม่นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ป้อมขออนุญาตไปทาน PIZZA ก่อนนะ หิวมากเลยค่ะ แล้วมันก็อร่อยมากด้วย แล้วพบกับเมนูหน้า ว่าครูป้อมจะมีเมนูอะไรมาให้เด็กๆได้ทำอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย